อ้าวติด หลุดด้วยครับ โอ้โหตามสองสามที <laughs> นี่ครับ โอ้ ก็ ปลาช่อนอ่างเก็บน้ำนะครับผม นี่ครับกัด เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับผม สีชมพูนะครับผม ไม่ใหญ่นะครับเจอแต่ป๊อกป๊อก นี่อ้วน นี่นะครับ เบ็ดทะลุเลย ก็ข้อดีเบ็ดทางเดียวนะครับผมมันไม่หลุดง่ายๆนะครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์ครับผมสีชมพูครับสุดยอดมากๆครับ